สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันพฤหัสที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความค่ะ เมื่อวานซอแอนมาที่หนองคาย เอฟ ซี แฟนคลับ หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆเลย ดีใจด้วยนะคะ ซอแอนมาที่ไหนปังทุกงานเลยค่ะ ก็ได้โพสต์ขอบคุณชาวพี่น้องหนองคายและทางเจ้าภาพ ขอขอบพระคุณเจ้าภาพงานประเพณีเดือนสี่บูชา เจ้าพ่อหนองคม ที่ให้โอกาสแอนอรดีและทีมงานอรดีแบนด์ได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องหนองคาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ขอบคุณที่มาม่วนนำกันเด้อจ้า แฮชแท็กแอนอรดี แฮชแท็กแอนอรดีแบนด์ มาดูบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเมื่อวานทำการแสดงที่จังหวัดเลย เอฟ ซี แฟนคลับหนาแน่นมากๆ สุดจะลุกหูลุกตาเลย เห็นแล้วก็ขนลุกค่ะ บอสบอยก็ได้ขอบคุณทางเจ้าภาพและ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวที กราบขอบพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาสวัดแสงอรุณ และคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านกลาง ตำบลเชียงกลม อำเภอปากชมจังหวัดเลยที่เมตตาให้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย ได้มาทำการแสดงในงานบุญพระเวทฟังเทศน์มหาชาติ และฉลองใบตาตั้งท่านพระครู ขอบพระคุณที่เมตตาหมอลำใจเกินร้อยได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ของท่านครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอปากชม และพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านที่มารับชมให้กำลังใจหน้าเวทีครับ ซอแอนและบอสบอยก็ได้โพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งทางบ้านแล้วก็ทางเจ้าภาพ เห็นแล้วก็ชื่นใจปังสุดๆเลย วันนี้ซอแอนไม่มีคิวงานนะคะ ส่วนบอยศิริชัยวันนี้มีคิวงานค่ะ เดี๋ยวแอดจะอัปเดตอีกทีหนึ่งฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งซอแอนและบอสบอยด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีและบอยศิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ